จ้ามาเจอกันอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอีกป่า วันนี้มาอีกป่านะคะยังไม่เคยเจอมาเลยนะคะเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนนะคะ เจอแล้วนี่จ้ะ นี่จ้า จ้ะ
โอเค
สวยเลยจ้า
เนี่ยดอกนึงนี่เห็นบ่นี่ สองดอก เห็นบ่บุ๊กกล้องกระทายยากยากจ้ะกล้อง อันนี้พันน้อย
ต้องเอาใจหน่อย
นี่สองดอกสามดอกนู่นนะ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
เห็น นู่นข้างหน้าก็มีนู่นนู่นข้างหน้าดอกใหญ่ใหญ่จ้า แสดงว่าคนก็นู่นข้างหลังเจ้าน่ะ
เละแล้ว อันนี้เอาเนี่ยเอาแต่อันนี้
เอาขามัน นะข้างหลัง สองดอก อ้าวสามสี่ดอก
หมกอยู่หมกอยู่
หมกอยู่
นี่ค่ะ เอานะ
โอ้หลายดอกอยู่เลย
ฝนมีดให้ปะก้อยอย่างคมเลย
โดนภาษาอะไรนะ อะไรเรียกว่าอะไรนะภาษาวัยรุ่นอะ ไม่รู้ <laughs> ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะโดนบาทา
เอาโดนบาทา โดนบาทาเหยียบ
โดนบาทาเหยียบ อ๋อนี่ข้างล่างนี่ดอกนึงเห็นบ่ นั่นแหละ อ๋อมืออยู่ไหนนอ
นี่โอ้เห็นบ่ล่ะ
บ่เห็นมือ
เป็นอย่างเดียว
นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นมือไม่เห็นอะไรนี่ ไม่เห็นเห็ด นี่ จ้ะ นี่จ้ะ ต้องเอาก้มลงคักๆอย่างสีเลย
อันนั้นมันก็ไม่ถึงขนาดก้มขนาดนี้ อันเก่า
เนาะ อันนี้ต้องแหงนคอแบบนี้เลย จอแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้
โอ้สวยเลย
โอ้เห็ดขาวจริงๆเนาะ
อันนี้ เนี่ยพี่หวานโทรมาแล้วมั้ง
สวยหลาย นี่โอ้ย นี่จ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะ มีเห็ดดำด้วยน้องตี เห็ดดำนะคะนี่ ขายาวๆเลย จ้ะ ขายาวๆเลยฝนก็ลงเม็ดนะคะ เว้ยต้องระวังนะคะ ขึ้นเขาลงห้วย ไป ดอกใหญ่ๆเลยจ้านี่จ้ะ นี่ จ้า จ้ะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว โอ้โหตรงนี้นะ เป็นแนวทางเลยนะคะมาเก็บ แนวทางเลยจ้ะ เก็บกันเก็บกัน เป็นแนวทางเลยนะคะ เก็บเงียบๆนะคะ ใครชอบดูคลิปเงียบๆก็นี่เลยค่ะ ต้องพูดมากทำ พูดพร่ำทำเพลงพูดมากนะคะนี่กันเลยคลิปนี้เลยเอ๊ะคลิปเอื้อยเลยนะคะนี่ คุณไม่เก่ง <laughs> นี่อีกนะคะ จ้า จ้ะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้านี่จ้า ฝนก็ตกนะคะเราก็ไม่หวั่นนะคะมาเก็บกันเลยค่ะ ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เก็บเลยนะคะ ใบไม้มันเยอะ นี่จ้ะ มือก็ถือกล้อง มือก็ต้องแบกหญ้านะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ซ้ำหมดเลยมันโดนน้ำ ฝนตกทุกวันเลยที่นี่ ประยุทธ์ นี่ดูดอกเขาจ้ะ แบกหญ้าให้งูตื่นก่อน จ้ะ นี่จ้ะ เห็นดอกเห็ดปะจ้ะ พูดเสียงเบาไปนะคะ ขอโทษนะคะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่ นี่จ้า นี่ ห่อไป นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ น้องบ่เคยเห็นเห็ด โอ้ย หอบนะคะ ขึ้นเลย โอ้ย ดู ดอกขาเด้อ ขอโทษที ขึ้นเขา นี่ โอ้ย ดู นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ สวย นี่จ้ะ นี่ สวยๆ ขายังแข็งอยู่นะคะ ไม่ช้ำ นี่จ้ะ โอ้ เจอเห็ดดำ
นั่นเราจะเอาไปต้มผลไม้กินบ่
จ้ะ เจอ น้องตีก็เจอเห็ดดำเลย เก็บ แวะเก็บ
เยอะนะเนี่ย ตรงนี้
จ้ะ นี่จ้ะ
ตอนนี้มันเคยออก มันก็เลยจำได้
มันก็ออกเป็นที่ๆเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดว่ามันอันนี้มันจะบาน
นี่จ้ะ เก็บแป๊บนึงค่ะ นี่
แต่ของเจ้าสวยนะ
ไม่นั่นแหละ อยู่ในป่าเมื่อกี้นี่แหละ เหรอ ในหญ้ามันถ่ายไม่ค่อยถนัด โอ้ แบตจะหมดอีกแล้ว มันเร็วมาก
เร็วมาก มันจะถ่ายได้นิดเดียว
วันนี้ก็ได้กัน
นี่ค่ะ
แค่นี้นะคะ
เห็ดดำด้วย
เดี๋ยวไปจบคลิปที่ตัดเห็ดนะคะ ไปต้มมาม่ากินกันก่อน <laughs> ธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ สวยมาก สวยจริง
น่าจะมีเห็ดนะ
ๆนั่นน้องตี
ไปค่ะหัว
ไป หัวฟูเลยนะคะไป ถ่ายดูธรรมชาติภูเขาสูง คิดถึงบ้านเราเลยจ้ะ นี่ไปจะกลับกันละ ไปตัดขาเห็ดนะคะ ไปจบคลิปที่โน่นนะคะ แล้วก็ น้องตีได้เห็ดดำไปกินมาม่าไป
นี่จ้า พี่มาหาพี่ว่าแล้วค่ะ อุ้ยมันคืออวบแท้ อันนี้ขะแนงมันนะวันนี้
เออพี่
ป๊าด
หักหักเลย
หักได้บ่ หนูหักเลยนะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ นี่
ได้แล้ว
ป๊าดคะน้าอะไรคะน้าหอมบ่
ขนาด
แต่มันอวบมากเลยนะ
หักเลย
เอาแค่ตรงนี้แหละ
หักเลยที่มันเป็นดอกนะ
จ้ะ นี่ค่ะจะใส่ก๋วยเตี๋ยวมื้ออื่นเฮากินก๋วยเตี๋ยวกัน นี่ ขนาดขะแนงก็ยังอวบเลยค่ะ ที่ก็อู้ผักชีลาวแล้วหอมแท้กินฮอดบ้านเนาะ โอ้คันปูขนาดลายตัวนี้ กินขะแนงก็ อันนี้แล้วนี่ เอาเยอะบอ พี่พรมานี่ตัดให้หน่อย มาเก็บให้หน่อย จะถ่าย เอาตรงที่มันเป็นดอก
อุ้ยมันเหมือนผักอันนั้นเลย
มันเหมือนมัน
ผักที่บ้านพี่
อ๋อ จริงเหรอ เรียกว่าผักอะไรนะ
เนี่ย
วันหลังเอาพันธุ์มาฝากหนูด้วยเด้อ เอาเม็ดมันมา บ้านหนูไม่ค่อยมี เนี่ยอันนี้เอาดอกที่มันมีดอกหน่อยนึง เนี่ยเออแกบอกเอาดอกมัน นั่นแหละ โอเค thank you พอแล้ว